พี่น้องเอ้ย
ออก
อย่าไป อย่าไป เอ้ย โย โย อย่าไป อย่าไป
เฮ็ดมัน
มันอันตราย
เนาะ
แม่น สบาย อย่าไปก่อน ขุดได้พี่ ยับมาทางอ้ายพี่
ไอ้เทิดก็หึงแล้ว ไปบ้านไปเมืองแบบนี้
ไอ้เทิด ค่ำมาเลยเทิดตี ตีตื่นมาผัดยิ้มเนาะ ได้ไป
อันนี้นะก้อนเงินได้นี่นะ
ก้อนหิน
จะไปหาเก็บเอาก้อนเงินแล้วว่ะกูมื้อนี่
ก้อนหิน
มักให้แท้ไอ้ไป
จกแน่ จะจกไหม ข้อยขุด
บอกไอ้เทิดจก
ไอ้เทิดมาจกแน่
เว้ย
มาจกคุ้มนี่แน่เฮ้ย
นั่นเนาะ
ไปให้เราจก
สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนพี่น้องเนาะ ฝั่งลาวฝั่งไทย และก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบพ่อน้องแฝดน้อยอีกเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ้าว ก็คือมาหาสาวใบบ่าวเทิด มื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเอ้ยเนาะ จักฝนสิห้ำสิตกยามใดละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้เฮามากัน อ้าว พี่น้องเอ้ย ลักฮั้วก็มาเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย โอ้โห มีลักใหญ่ลักน้อย ตัวลักใหญ่มันกะไม่เปื่อยไม่ซาด
อันนี้นี่เขาเอิ้นว่าไม้เปื่อยปลาซิว
เปื่อยปลาซิวปะ
แม่น เออ นี่ไม้หยังนี่ก่อน
ไม้แดงครับ
แดงเหรอ
น้อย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 
ครบแล้วว่าบัดนี้พ่อน้องแพทย์
มาตาย
จังว่าจักลัก
บ่มาเฮายัง
บ่เทิดขุด ขุดขี้จะเดือน เฮ็ดหยังบ่เทิด
โอ้ย ลักหัวขุดขี้กระเดือนบักห่านี่ก็ได้
นี่เลยได้นี่
บ่เทิดสบายดี สบายดีบ่เทิด
เบิ่งหน้า
เจ้า สบายดี
ขุดขี้
สบายบัดนี้ สบายดี
สบายดี
คือแต่งตัวสิไปไสนี่
อันนี้เลย
เออ ซักเสื้อบ่อันน่ะสบาย
เลย
ปาติดตัวพี่น้องเอ้ย อย่าไป อย่าไป เอ้ย โย โย อย่าไป อย่าไป
เฮ็ดมัน
มันอันตราย
เนาะ
แม่น สบาย อย่าไปก่อน ขุดได้พี่ ยับมาทางอ้ายพี่
เฮ็ดหยังขี้กระเดือนนี่แล้วเจ้าสิกินซะวะ
โอ้ย
อย่าไป
แล้วนี่
นี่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 
เอ้
พ่อแพทย์บ่มีในใจได้อพ่อแพทย์น่ะเนาะ หมู่เบิ่งบันทึกไว้เบิดละในใจ คอนเทนต์
อีโดโด้เพิ่นอันนั้น
เพิ่น
ใช่ เข้าไป เบากับไผไปเห็นมามื้อนี้
โดโด้ เข้าไปลิ้นอีโดโด้พอกินนี่นะ โอ้ย
นี่ก็หัวซักลงขี้ดินเลยแหละ
ระวังเด้อหมาน้อยนะ พอได้บอสจะเฮ็ดมุกโบราณนะ
เฮ็ดอะไร
ป้อแล้วนะคุณนะนะ
บ่สิเฮ็ดมุกโบราณกับเฮา
ไปใส่เวทบ่โอ
บ๊ายบาย้
โดย
เจ้าสิไปใช้เวทบ่
บ่
พุดไว้ให้เจ้ากินตอนเพลนี่
เว้ย
คั่วกินเนาะ
โทรศัพท์ข้อยเต็มอีกแล้วพ่อแพทย์
จะได้ฉลาดขึ้นแน่
อย่าบอกได้สิกินสปอนเซอร์อีกนะ
กินอยู่แล้วบอกกันเลย
กินอยู่แล้วจันโอวะ
ได้ขุดแล้วหัวได้ไหม
นี่พี่น้องเอ้ย
เอ้พรุ่งนี้ยังได้ขุด
ชอบกี่เดือนนั้น
ขุดขุดขุดฉันว่าบอสบ่อยากให้เงินนะ
เดือนที่ไปใช้
กินที่เรือนบำรุงสมอง
โอ้ย บ๊ายบายละ
อย่าเว้านะมันเกิดแรงบ่ม่วนในใจนี่ห่วย
ฮะ
เงิน ป้าดเพิ่นถ้าเพิ่นได้เงินผู้ละแสนบายงานเอง
ซื้อหยังซื้อหยังซื้อแล้วบ่เงิน
สิบปลายพุทธบาทนี่เนาะ
หมดแล้วเงินเฮาน่ะซื้อกินน้ำเฮานี่
หมดแล้ว
เบิ่ง
ซื้อหยังแน่ล่ะบอกง่ายแน่
ไปจัดอาแดงก่อนไปก็ได้
เฮาซื้อหลายอย่างอยู่ เฮาบ่ได้ซื้อแต่มาสูบเท่านั้น
ช่องนะอาแดง
บ่ได้ซื้อแต่มาสูบเท่านั้น
โดย
บัดยาบัดียาสูบตอนนี้
ด ซื้อหยังแน่ล่ะ ซื้อน้ำบ่
ซื้อน้ำ แล้วเฮาซื้อกาแฟน้ำเมื่อวานนี่แล้วเฮาซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มน้ำ
กาแฟ ปรับผ้านุ่ม
โดย
แพบน้ำบ่
แล้วเฮาซื้อยาหนวดครีมนวดเฮาน้ำ
เนาะแผบมีอยู่พอแผบ
โอ้ยา
มันก็หมดแล้วเงิน100,000เนาะ
<laughs> ยานวดครีมนวด
มื้อนี้สิเอาอีกบ่นำบ่บอสน่ะ
โอ้
เอาอีก
ซื้อมาซักเสื้อเนาะโอ้
คันอยากเอาอีกนะวะเจ้าห้ามไปใส่แม้แต่ออกหัว
ถือว่าดีอยู่นะ เราได้เงินนะซื้อ เสื้อผ้าอันซื้อ
คือว่ามีเหตุผลอยู่ได้เราตีแจงมานะ
ปรับผ้านอกผ้านุ่มซื้อยาซักพอกซักผมมาซักเสื้อซักหยัง
ไปว่าแจกแจงรายรับรายจ่าย
แม่นแจ้งรายรับรายจ่าย
พูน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 อยู่ทางหลังเจ้า
<laughs> คงเงียบนะ
ค่าธนาคารบ่คนนี้นะ
ผู้นี้เอาไปฝากธนาคาร
ผู้นั้นฝากธนาคารไว้
ค่าธนาคารแล้วเจ้า
ธนาคารแล้ว
ยังบ่
บ่ต้องเอาให้อีกเด้อบัดนี้เอาให้คอยแล้วเด้อ200,000เด้อ และฝากธนาคารไว้นำคอยนี่
แพทย์เจ้านี่มึงรู้แพทย์
เราอยากสูบยาแล้วคอยสิไป
บ่วงนี่นะ
พูดเน่แล้วนิ่งอยู่ได้ผู้จุดผู้
ซื้อให้
แม่นบ่หูมันนะ
แม่น เสื้อเราเคยเห็นเราผูกไว้ตะกี้
เด้อไอ้บอส
ฮะ
บ่ต้องเอาให้เด้อไอ้เถิดบัดนี้เอาให้คอยนี่แล้วเราอยากซื้อยาสูบแล้วคอยสิไปซื้อให้
หึ
คันให้เจ้าแล้วสิกตีเจ้าแล้ว
โอ้ยตีคอยตีคืนตัวคอยสิยานยังสมเถิดนะ
เขตนี่มันเป็นหิน
ดินแห่
น้ำของเนาะ
ดินแห่แม่น
บ้านนี้เจ้าสิตีขึ้นรถบ่
เออ
โอ้มีเหตุผล
อ้ายมีเหตุผล
ตียังไม่ได้
เบิ้ลปทุมราชบ่
แม่นอ้ายเบิ้ลปทุมราช
ตีดังแปะแปะแปะบ่ถ้าจะตีกันนะ
เออ
เออ
บ่
ตีดังแปะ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 บ่
ก็ไปทั่วเบาเลยเนาะ
บ่
<laughs> ว่าเถิด
อ้าวตีเนี่ยไหนมันม่วนแล้วเนาะ
ตัวแพทย์หัว
ไปดูอย่างนั้น
ฮาย
ทักกันละ หนวดมันยาว
หัวข้อยเห็นสบายขุดดุมแล้วก็ว่า
หัวเบาลีเว้าก็ว่าแน่
เออหัวน้ำเบาลิกับว่าปันตุทีบ
ไปโลด
เขาก็ตีไปเขาก็ตีไปอยู่แล้วแหละแปะแปะนะ
ไม่ได้คืนนี้ได้ตีอยู่บ่ล่ะ
โว้ยเรียบร้อย
อันเด้ข่อยเว้าแล้ว
ต้องสัมภาษณ์ไอ้เทิดแบบนี้ แต่เพราะแต่อารมณ์ดีว่าโตนี่
เอารักง่ายนะเบาลิ
กูเด้
ว่าครับ
ฮะ
แล้วไงใช้มัน
ตามเพิ่นบ่
ขะกันไป
โหดอีหลี
มันต้องขะกันไปได้พอแพทย์
นี่เด็ก
แน่แน่ร้อยแน่แล้วมันจังแน่น
พอแพทย์
เบิ้งไอ้เถิดเราคุณ
ล้าง
เอา
เลิกใช่ไหม
ไม่แดงเจ้านะ
มาถมมาถม
อย่ายอมแพ้เบาลิ
ไปแม่พ่อเป็ดเจ้าหน่อยข่อยได้หน้า
โอ้ยเหยียบมักสลีเขาเองจนหมด
น้อยเอฟซี
คุณมันเลิกคุณมันเลิก
ว่าเบาลิดูผู้เดียวได้
นี่นะข่อยไว้
เบาลีรู้ผู้
จัดการ
ไว้ใช้แจตัวนี้ฮะ
เดียวอะ รักใหญ่แม่นใส่มุ้ง
ไว้ถึง
ผมไม่เบาคำไพ่คนโกนนะ
น้อยเถอะ ตามไปให้เบาคำไพ่ โอ้
พุทธจะเดือน
ถ่ายข่อยเด้ ถ่ายดีกว่า
ใช่อยู่
เห็นบ่อยู่เฮือนน้องต้าถ้าเจ้าญาติกันนะข่อยยังถ่ายเอา
เอาไปช่วยอีกนะ
เข้าไปทั่ว งานกันแล้วซอยกัน
คุดขี้เดือนไปใช่ได้น้องคอยเห็นมันพูโดดลงอยู่
กบนะบ่
นะ
ไปชุบไว้แล้วเจ้า
ทางเว้นนี่คอย
มื้อนี้ส่งแฟน
ข่อยก็ไปก้านอยู่เมื่อคืน
เบิ่ง ได้ลายบ่พอลูกแพทย์
บ่ได้ส่งแฟนแล้วบ่ได้ได้มื้อนี้
ตอนเช้าได้8โตตอนคืนได้7โต
เบ็ดบ่
ว้าตกหมานให้
15โต
หมดกระโตเลย
พอลูกแพทย์เนาะ
มานใด
คอยไป
ได้โลปลายไปแล้วเนาะกบยามนี่มัน
พ่อน้องแพทย์
บ่ฮอด
ใหญ่ละ เรือโลนี่วะ
โดย
พ่อน้องแพทย์
โดย
คอยไปขุดจิหล่อมื้อเช้านี่คอยได้บักละลายหนึ่ง
นิสัย
ยังลายบ่เฮ้ยในคลองอะนะเฮ้ย
เออหลายเติมเลย
น่ากี่เดือนต้องไปคุดอยู่ขวยมันพุ่นละ
ยังลายคอยคั่วกินกับบักละลายหนึ่ง
ขั้วกับบักหลายๆนึง
วายเทิด ผู้ไปคุดแต่เงา
ไป
โอ้คือเก่งแท้ไปคุดจิรอก็ได้
กับพัก
มาขัวสู่อ้ายกินเด้อตอนเว้นเด้อ
เลย
<laughs> เก่งหลายเก่งหลายพี่น้องเอ้ยสบายคุดจิรอ
คุดละลายนึกว่าผ้าค่อยๆก็คือเมื่อใส่เบ็ดคือกัน
เจ้าไปขุดอยู่ใช้สบาย
เจ้าชื่อ
เอาไปขุดแถวนั้นแหละ
กี่เดือนวะ
พอแล้วสันนี่ไอ้ย่อใส่เลย
พอ พอแล้วพอแล้ว
เอาอีก
บ่มันเลิกแล้วเนาะ
ยัง
เอาลงอีกบ่
เอาลงอีกจักหน่อย
จังเน็ต
ว้าย
มันยามผลเขาต้องเลิกนะ
คอยก็เมื่อยเลย
พอล้างเขามันสูงอยู่
ชาวใบนี่มักการแต่งตัวที่หรูหราส่งยิน ทำเด็ก 14 15
ส่งตาใสเกินเกินสวยเหลือเกิน
เฮ็ดผู้สาวไอ้เทิดก็หึงแล้วไปบ้านไปเมืองแบบนี้
ไอ้เถิดข้ามมาเลยเถิดตีเหรอ ตีตื่นมาผัดยิ้ม เนาะได้ไหม
อันนี้นะก้อนเงินได้นี่นะ
ก้อนหิน
จะไปหาเก็บเอาก้อนเงินแล้วว่ากูมือนี่
มักง่ายแท้
ก้อน
เฮ้
ก้อนเงิน
หินล่ะ
ยมักให้แท้ไอ้ไป
จกแน่ จะจกไหมขอขุดเลย
บอกไอ้เถิดจก
ไอ้เฮิร์ดมาจกแน่
เว้ย
มาจกคุ้มนี่แน่เฮ้ย
นั่นเนาะ
คอยให้เราจกคุ้ม
นี่อะไรนี่มันออกนอกหัวเขานี่
เลย
เขาขุดกว้างๆแล้วก็ไปปลูกข้างในเนาะคนเอาไป
แม่นแม่นแม่นเอานี่
บ่ น้องหัวยามันบางเถื่อหัวบ่กินมันก็เป็น ไปจกแน่มาขึ้น
อย่าว่าบักไหม
ไอเทิด
ไอ้เทศ
กลับมาแล้วจัดการจะอีกได้ว่าบัก
อย่าไปให้มันเด้อเงินบันนี้เด้อ
ดึงมันแล้วหัวมันบ่ขาดได้ ดึงหัวมันละ
เจ้าเสื้อบ่เป็นยังจะเบาลี่จะจมรักน้อยเขาแหละ
มันขาด
มันนัก
ไปมันจมง่าย
นี่เด้
บ่รักน้อยปัดรักน้อยไม่เด็ก
นักไหมไม่แก่นซับ
เบิ้งพอแล้ว
เอา
กี่เดือนมันกี่เดือนใหญ่พอดีใส่เนาะ
จะเอ
พังมาเนี่ย
มาเจ้าครึ่งเด้อ
ด้อย
ครึ่งเที่ยง
พุทธบาทละ 2-3 ตัว
เด้อ ครึ่งเที่ยงแม่อย่าเฮ็ดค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 ดแม่
ค่อยสิ เอากี่เดือนจักอัน100 โตเมื่อมาแรง
จักร้อยโต
เบ็ดกบในวัดอีกบ่
มันใส่เบ็ดไผสิไปใส่ในวัดเนาะพ่อลูกแพทย์
<laughs> โอ้ยบ่วัดอย่าเฮ็ด
หืม
กล้องข่อยแฮงหมุน
หืม
นี่ๆๆ เบิ่งไอ้เทิด
บ่ได้ได้ว่ะเนาะใส่ในวัดบาปได้โยม
เทิดขุดขี้จะเดือน ปั๊บเลยเด้อไอ้เทิด ไอ้เทิดก็ซะปั๊บหน้าดินเลยแหละ
แผนลาวอยู่แล้วแหละนะ
แผนไอ้เทิดอยู่บ่
นานพัก
โอ้
นี่เจ้าคนบ่ปลูกผักคือลาวนะ
ไอ้เทิดเราเก่งนี่
เบิ่งแน่ พอแพทย์เวท
เฮ้ย
บ้านนายผักจะสิเบิดเป็นโลแหละยังบ่เห็นผักพอเส้นอยู่
แทกไม้แทกไม้
โอ้
ผักหอมก็คือเป็นโลพุ่น
เออ
ว่านและ
เอาจนสิเบิดเลยนะ
ไอ้เทิด เจ้าอยากให้มันออกบ่ผักหอมนะ
เด้ คุณนายเพิ่นหว่าน
เจ้าต้องแช่ก่อน
มันเป็นทิศผู้ใดบ่ให้มันจักแตกนะ
เข้าใจ ถ้าว่าอยากให้ผักหอมออกไวนี่ เจ้าห่อใส่เสื้อ
บอกพ่อแพทย์จับเจือ
ปะไว้ในนี่เด้อ บ่เทิด
อย่าเว้า อย่าเว้า ให้เราเฮ็ดห้างขึ้น ว่าสิเอาแป้นมาใส่เฮ็ดห้างขึ้น แล้วเอาดินใส่แล้ว
แม่น
หว่านยามนี่นั่น
ให้มันออกเด้ เฮากะหวดน้ำก่อน พอมันแตกงอกแล้วเฮาไปหว่าน
แม่น บัดนี้ นึ่งข้าวเนาะ จังหัวนะ
มันสิออกไวแล้วบ่เทิดเด้
นี่ครับพี่น้อง
ตั้งบ่จักการปลูกผัง
แล้วหรือบ่
เลย
ใช่แล้ว
หว่านไปโลดน่ะมันบ่ออก มุดกินก่อน ว่าบ่ได้
ไปก่อนบ่
ฮะ
ยามนี้เนาะ
แม่น
อย่างน้อยต้อง 3 คืนแช่เนาะ
พ่อแพทย์เจ้าไปบอกแม้แต่ข้าได้เฮ็ดหัวน่ะ จงทางให้เพิ่นน่ะ
นี่แหละค่ารถบ่บอสนี่แหละ
เฮ็ดเลี้ยวเข้าไปหั่นบ่
แม่น
บ่ต้องนั่นได้ ใจเพิ่นใจเฮาได้
แม่น เบาหลีเอ้ย เฮาบ่ได้เฮ็ดคุ้งอยู่แล้ว
เฮามาถ่ายทำอยู่นี่ เฮ็ดให้ชาวบ้านชัง บ่ได้ถ่ายได้อเฮานะ
เพิ่นอาศัยเฮา เฮาอาศัยเพิ่นนั่นแหล้ว
คนบ้านเดียวกัน
เมียแม่นเป็นผู้ฮู้ผู้งามก็ได้มานี่ เฮ็ดกินแล้วบ่มานี่
เฮ็ดกินหยัง
นึ่งข้าวนึ่งหยังเรียบร้อย
ไอ้เถิดนึ่งข้าว
ไอ้เทิดบ่นึ่ง
ผู้นึ่ง
อันนี้นะกี่เดือนนะ
กะผลัดเปลี่ยนกันกะธรรมดา
ว้าวเลย
ผัวหนึ่งเมียหนึ่ง
ดึงหัวมันน่ะได้ ดึงด่างมันน่ะขาด
ขี้เดือนนี่นะ
เออ เอา ข่อยสิได้ขอตัวได้บัดนี้
ขอตัวไปไส
จบคลิปแล้ว
ก่อนแล้ว น้อยบาย พักผ่อนก่อนได้บายแล้ว จังให้บ่าวบอสเอารางวัลให้ บัตรเฮ็ดหัวแล้ว
โห
ว้าย
ขี้จะเดือน
ฮ้อนเด้ อยากกินน้ำกินเด้
ข่อยสิไปอันนั้น
โอ้ เสียงตัดหญ้าหรือวะนี่บ่เทิด แม่นบ่
ได้ตัดหญ้าให้เทิดนะ
แต่บ่มีน้ำ
ฮะ
ได้แล้วตัดหญ้าให้เทิดนะ
ถามเบาหลีได้นะ
ว่า
แม่น
เอาว่าจักตัดหญ้านะ
โอ้ย
ได้จักตัดหญ้าสิเฮ็ดอะไรก่อนอื่นนะ
ข่อยนะ ข่อยเสื่องไว้นะ
จ้างตัดข้าวแล้ว ป้าตัวลายลีนี่
อ้าว ตัวลายลีว่าซั่น
ขุดหลายๆเด้อเทิด ข่อยสิเอาน้ำเว้าลีเด้อ
เดือนนี้
นะ ข่อยจะมาใส่เบ็ด พาลูกชายข่อยไปใส่
เจ้าสิแล่นไปเอาอยู่
อย่าใส่หนอบ่บอส
ขี้เดือนลอยแฮงคัก
แบบไหนขี้เดือนลอย
อ้าว ตัวมันบ่ก่อนเด้
อันนี้เว้าไปอยู่หั่น ขี้กระเดือนลอยก็มีบัด
ขี้เดือนหยังให้เจ้าเอิ้นตัวมันลอยไวๆนั่นนะ
ขี้กระเดือนไว
ขี้เดือนไว้บ่ได้ ตัวคอดนี่ได้ซะ
มันบ่ได้ติ่งนะ มันงอดลงไปฮะ ขี้เดือนคอด
เออ เอิ้นคือกันเนาะ ข้อยก็เอิ้นขี้เดือนคอดคือกัน
พ่อแพทย์
โดย
ให้ไปขี่รถนำแน่
ไปไส
เราจะไปขาย
ไปสวรรค์
ไปสวรรค์
เอ้ย
ไปหยังสวรรค์น่ะ ไกลแท้
ไปขายขี้
ขายขี้ซี
เออ
มันได้เท่าใด
เออ โต
โดยนะแม่
ขี้ซีน่ะสิได้จักโล บัดนี้สิไปขายตั้งเลิกไกล
จบคลิปซำนี้นะ
ฮะ
จบนะ
สบาย
โดย
สิได้จักโลเลยขี้ซีน่ะ
2 โล
2 โลไปขายอยู่สวรรค์
คันเฮาสิยืมรถเจ้าก็เจ้าบ่ให้ดอก
บ่ให้ได้ อ้ายบ่ให้ เจ้าสิไป
บ่ รถเจ้าเฮาขี่บ่เป็นดอก
เจ้าขี่บ่เป็นบ่
เลย
บ่แม่นตำบักหุ่งหรือบ่เช้านี่คืออันนั้น
แม่น
ตำบักหุ่งไม่รอบ่าบอส
โอ้ย ตำบักหุ่ง เจ้าอยากกินบ่ จิหล่อคั่วก็มีนะ
บ่แล้ว
ไปขุดจิหล่อมาคั่วเรียบร้อย
เลย
เว้นกันกว่าเนาะ
โอ้ คือมาเก่งแท้เนาะ สาวใบ
เบิ่งกัน
จักโมงแล้วเดี๋ยวนี้นะ
ซักเสื้อซักผ้าตอนนี้ก็ 10 โมง
10 โมงเลย
แม่น
ตกบ้านในพื้นที่เทเรียบร้อยแล้วคือ
แห้งแล้วบ่สบายพื้นที่
เลย
ยังแหละ ยังชุ่มอยู่ บ่แม่นทางบ่แล้ว
เบิ่ง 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 เบิ่ง
เอาเบิ่งก่อน
อ๋อ โอเคแล้วส่ำนะ นี่
ขอจบคลิปก่อนนะ
บ่ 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 บ่พอจบ
เอาไว้ หน่อไม้ทงเอาลงมาล้างให้ยัง
นี่ พี่น้องเอ้ย
มีหน้าเมื่อวานนี่อยากเบิ่ง
สามีนาอยากเบิ่ง เดี๋ยวเอาลงมาล้าง
เฮ็ดเป็นได้เราก็ได้หน่อไม้ทง โอ้ มันซอดเด้นี่สบาย
ใช่
นี่
มันซอดยามัน
บ่ได้ มันต้องหัว มันต้องเสีย มันเน่าได้ ถ้ามันซอด อากาศเข้า
เลยเนาะ
แกะกินเลย
อ่ะ บ่อยาก คลิปนี้ก็ประมาณนี้เด้อ มาเยี่ยมยามก็ได้ อาการเพิ่นก็
ไอ้เถิดนั่นเราเอาสินค่อยไปถิ่มนำบอก
บ่บอส เอา บ่ไป เอาแมวเมือบ่
แม่น
โอ้
เจ้าอยากได้นำบ่
บ่ดอก
ลักแมวบ่
เอาบ่ลักแมว
บ่ เราบ่ได้ลัก เราซื้อเอา
บ่บอสลักแมว
เอ้า สังกะสีเรียบร้อยบ่นี่
ให้บักเถิดสูบยาวิตามินซี
บ่ บ่เถิดเห็นเรียบร้อย
วันนี้เราลูกได้นะ
เห็นบ่พ่อน้องแพทย์
โดย
ขยุให้เถิดสูบยาวิตามินซีหวานนี่
วิตามินซีแบบใด
วิตามินซีเคยซื้อมาแล้วเคยใส่ในเหือให้เราสูบ
วิตามินซีว่าซั่น
ยาวิตามินซี
ใช่ บ่ได้ฮอดห้าคลิป
บ่บอสบ่
บ่บอสว่าหยังน่ะ
บ่จัก
มันเต็ม
เออ
ยอมแล้วบัดนี้
อ่ะ พี่น้องเอ้ย เบาลีเฮ็ดหยังน่ะ
ใช่ สบาย
ว้าย
เนาะ
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย พี่น้อง เสื้อผ้าก็ช่าง บอกให้เรากู้แม่นี่มัน
นี่ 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 เสื้อผงเสื้อผ้าซัก ก็คือเงิน 100,000 เราก็ไปซื้อปรับผ้านุ่ม ซื้อยาสระผงสระผม เราอะ ยาหนกยานวด มาซักเสื้อซักผ้าซักแพรเนาะ พี่น้องเอ้ย ก็ยาลาว ตอนนี้ก็ได้ ถือว่า
คะแนนมีตัว
เราบ่ได้ไปเฮ็ดเราเล่มเรือลอย
ตัวก็ได้บ่ได้
พี่น้องเอ้ยพุ่นอาการก็ดีขึ้นหลายหลายสบายพี่น้องเนาะ
ให้เปลี่ยนเด้
เราเฮ็ด
ก็ได้ 50,000 เนาะ
ฮะ
น้องเขาเด้ 50,000
เงิน100,000เจ้าก็ให้น้อง 50,000 บ่วานนี้
วาน
โอ้น้องเจ้ามาบ่มื้อนี้ ข่อยก็สิให้เราอยู่น้ำจิตน้ำใจได้แต่เห็นละ
ไปน้ำเอาทีเนี้ย
ให้เรามาก็ได้ไอ้อันเฮาก็สิให้เราอยู่ก็คือผู้ใหญ่เพิ่นอยากให้เป็นน้ำจิตน้ำใจนั่นแหละ
พูดแล้วหัวพัง
เพราะว่าเพิ่น
เถื่อนะมีแต่คอย
มาซอยเจ้า
เขาน่ะ
ในไสจะผู้เจ้าของละครัวฮะ
ผู้
อิงตามใจ
มา
เขาเมื่อยแล้ว
เพิ่นเว่าลักละ 15,000
แม่นี่ออกจากบ้าน
เพราะเจ้าเลือกเบิ่ง
ข่อยสิเลือกเอาได้ถ้าว่าลัก 15,000 น่ะ
เลือกเอา
เพราะว่าข่อยสร้างลักละ 10,000 เด้ซ้ำกับหมู่มันข่อยว่าเพราะว่ามันมีลักน้อยก็หลายบาทนี่
แล้วน้อยเขาก็ให้รักชิปพอแพทย์เนาะ
โตข่อยสิเลือกเอาแล้วพุ่น
ก็ตามนั่นแหละ
พี่น้องเนาะคนละเจ้าแม่นบ่ไอ้เทิด
เออ
โอ้
คือแบบนี้หมอแดงหมอ
ก็ให้น้องก็ให้เป็นก็ให้กูละ
เออลักใหญ่ก็อันนั้นอยู่
ก็ได้อยู่15แบบนี้แบบนี้คันแบบนี้นี่บ่ได้แบบนี้
บ่ได้แล้วมันขดพุ่นตัวอันเจ้าไปฟังตัวนั้นก็ได้ผมมันโปซื่อๆลักน้อย
อันนี้ก็บ่ได้นี่มันงามันนี่
ง่ามันซื่อๆ
อันแบบนี้น่ะได้ อันแบบนี้
แม่นตัวใหญ่ๆนี่ก็ยังว่าไข่เด้มันใหญ่แน่ตัวนี้
ตัวมันได้แบบนะเนาะ
แม่น
เราต้องพิจารณาเลย
ลักไม้แดงจำนี่นี่คักต้นพอดีเห็นลักหัวฉันคักงาม
ให้เราแยกไว้พอเพชรตัว15ให้เราแยกไว้แล้ว
มันดี
15
สุดท้ายก็มันชั่วคือหมา
ตัวนี้ปลายมันแยกเอา
บ่ได้อยากว่าวันนั้นยาสูบยังให้เอาไปซื้อให้สูบมื้อเช้านี่น่ะมีเงินแล้วไปให้น้องชายเสยแล้วค่อยได้พ่อแม่ค่อยได้
โอ้ยตายหลอนมึงเอ้ย
น้องทรายก็คือเพิ่นมาซอยเนาะเราก็ต้องแบ่งกันคนละ50ว่าซั่นบ่บอดให้เราวานนี่
น้องชายเราก็บ่มีอาชีพเด้
บ่มีอาชีพแล้วเรามาซอยเวียกไงเลยเราก็เลยให้บ่เทิดก็ได้ เพราะว่าทางทีมงานเฮาหรือว่าทางพ่อน้องแฝดก็บ่ได้ให้เพิ่นพี่น้องไอ้วานนี่เนาะและแม่เพิ่นก็เห็นเพิ่นก็เลยว่าจะให้น้ำใจทางด้านน้องบ่เทิดที่เพิ่นมาซอยอยู่พี่น้องเอ้ยฮะ
ทางเลี้ยวพี่เลย
แม่นะพังเจิดมาได้บ่ลิ
มัน
มาแถวๆนี่แหละ
ทางนู้นนี่แหละก็ย้าย
เพราะว่าเพิ่นเที่ยวขึ้นไปนี้เพิ่นอาศัยเฮาอาศัยเพิ่นนั่นแหล้วแม่นการอยู่นํกันเฮาเฮ็ดฉันบ่ได้ได้
นี่เอาไปซื้อไปก็ดูเลยก็ได้นี่พอแพทย์
อืม
เลยแล้วซื้อไปก็ดูเขามีแดดอยู่เขามีมักมุดอยู่เนาะแม่นเขาจะย่านคนเอาดิน
ความบังเอิญนะกัน
นี่นะเอายิงมาใส่ก็ดู
การมันเก่งนะมันก็อยู่นั่นแหละบ้านมันถุงนะมันยังปก
ประตูไปซื้อดูเลย
ฉันก็ได้
ไปว่า
อะไร
เอามาฮอดนี่แล้ว
นี่มานี่ก็ได้นะนี่มาสนนี่เพราะมันยังกว้างอยู่ได้บ่นี่รถเลี้ยวขึ้นไปหันโอ้ยสบายรถนะ
มุดน่ะมันอยู่นี่
มีเงินม้วนในบ้านก็เล่นนะ
เบิ่งออกได้ไหม
ดึงเลย ดึง
ข้อยซื้อน้ำ
ดึงมาเฮานี่ก็ได้นี่
20,000 แล้วข้อยซื้อ
แล้วก็ไปเงาลูกพุ่นเลย เชิงต่อไปเลย
อันนั้น 13,000
ได้สบายรถไถ
อย่าพ่อแม่
ฮะ
รถเขาสิลงโศก
บ่ได้บ่นี่ มันหนทางมานี่ได้ ได้ใครวะ เฉพาะแถวนี้น่ะนะ
เอาให้แม่เขาเมื่อกี้อีก 5,000 แล้วข้อยให้บาง
โอ้ เล่ารายละเอียดที่การใช้เงิน
ไปนับแล้วกูว่าเจ้าน่ะ เจ้าสิเอา 5,000 ไปได้ไปได้ เจ้าเคลียร์ให้ได้บ่
แต่หลักใหญ่แล้วที่ว่าข่อยสิเอาตัวได้แบบแน่แล้วบ่เทิดเด้
แล้วก็ไปซื้อยาสูบอีก
จักหลักฮะ ทั้งหมดฮะ จะนับอยู่บ่
สี่ ห้า
ได้เงิน
ซื้อมาให้
หก
กระสูบนำกันนั่นแหละเงินข่อยน่ะ
เจ็ด แปด เก้า
เขาบ่เห็น
แล้วไปให้น้องเขาดิ
หลักใหญ่เอาแยกไว้ก็ได้เถอะ หลักตัวใหญ่ตัวได้แบบนี่ นี่ พวกนี้
ตัวนี้ได้สะ
เรื่องของเราหายเป็นปกติแต่เดี๋ยวนี้
แยกไว้ ไว้รวมกันกับตัวนี้ ไว้หลักละ 10,000 เอาแต่หลักใหญ่ ก็ 15 ก็ได้ นี่มันน้อยนะเจ้าปลายมัน
ข้อยสิซื้อเบิ่งนำชาวบ้านนี่
ซื้อเบิ่งนะ คันว่าพื้นว่ามา ข่อยเล่น
นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่าวเทิดกำลังเลือกลักหัวลักหยังพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ย จังใดก็ฝากกดติดตามและกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจพ่อน้องแฝดเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อน ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี ขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดีและสวัสดี